สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขายขายรถครับผม อันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอครับ เวฟร้อยสิบไอเป็นตัว เอส สาม ครับ บังลมเล็กครับเป็นตัวแรกครับผม สภาพ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสวยๆครับ เป็นรถ ที่รถลูกชายเองครับรถลูกชายมัน มันทำแล้ว ตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับมันไปทำงาน จะหาบอกว่าจะหาซื้อคันใหม่ครับ ทำอย่างสวยครับผม ปกติตัวนี้จะเป็นท่อ ท่อที่ว่าลอดไปฝั่งโน้นครับเป็นรุ่นท่อไปลอดไปฝั่งโน้นแต่ว่ามันก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนใส่เหล็กพักเท้า แล้วก็ ทำเป็นท่อตรงครับทำเป็นท่อตรงสวยๆครับ สำหรับเครื่อง เครื่องมันทำเป็นลูกห้าสามครับผมขวานขวานเป็นลูกห้าสามเฉยๆครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับไม่ได้เปลี่ยน อ่าเรือนเรือนไม่ได้เปลี่ยนครับหัวฉีดไม่ได้เปลี่ยนครับผม ทำห้าฝาสามอย่างเดียวครับ ขวานห้าสิบสองจุดสี่ครับลูก อ่าคลิกร้อยยี่สิบห้าครับหรือ ใช่หรือเปล่าอ่าใช่ครับใช้ลูกคลิกร้อยยี่สิบห้าครับ เป็นห้าสิบสองจุดสี่มิลครับ เดิมๆมันจะห้าสิบมิลครับ แล้วมันก็ใส่คอท่อครับ เป็นรถครับสำเหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ชอบแต่งครับผม มันก็โหลดเตี้ยนิดนึงครับหน้าหน้าก็เตี้ยครับใส่ล้อมิเนียมครับ ใส่จานแต่งครับ ตัวเตี้ยลงมานิดนึงครับหลังก็เตี้ยครับ เหมาะสำหรับรถวัยรุ่นครับผม เพราะว่าลูกชายผมมันเป็นวัยรุ่นครับ ไปทำงานครับมันก็เลยบอกว่าขายเลยพ่อมันก็เลยขายให้มันครับผมมันก็จะไปซื้อคันใหม่ครับมันพอมันตอนนี้มันอยู่กรุงเทพครับผม ทะเบียนอุดรธานีครับรถก็อยู่ที่จังหวัดอุดรครับ รถสวยๆครับผมเครื่องเงียบๆไม่มีควันครับ เหมาะสำหรับอ่า จะซื้อใครที่จะซื้อให้ลูกหลานวัยรุ่นครับหรือว่า อ่าบุคคลทั่วไปครับก็สามารถที่จะขี่ใช้งานได้ครับผม ภาษีครับภาษีหกเก้าครับ เล่มโอนครับผม เล่มโอนไฟออกทุกจุดครับ ชุดโอนพร้อมครับเอาไปโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลยครับสภาพ สภาพอย่างนี้ครับ สภาพแบบนี้ ตรวจสภาพผ่านครับต่อภาษีได้สบายครับไม่ต้องห่วงครับผมเพราะว่าผมเอา ผมเอารถสภาพนี่แหละครับผมไปต่อเองครับภาษี สภาพแบบนี้ครับผมไปต่อ ต่อที่ตลอครับตลอขนส่งก็ผ่านครับผมเพราะว่าไฟมันออกทุกจุดครับ บางโซ่ก็มีครับเบรกหน้าเบรกหลังอยู่หมดครับ กระจกก็มีครับ แค่ว่า มันทำเป็นทรงวัยรุ่นแค่นั้นเองครับผม ไฟเลี้ยวออกครับไฟเลี้ยวจะ กระพริบเลี้ยวนะครับวัยรุ่นมันทำครับ แบตจะอ่อนนิดนึงครับผม แต่แบตไม่ใช่ปัญหาครับซื้อใส่ลูกไม่เกินสามร้อยครับผม ที่สำคัญก็คือ ภาษีครับ เล่มแล้วก็เล่มโอนครับผมรถคันนี้ เคยติดพ่วงมานะครับผมเกียร์ออก เกียร์ออกแล้วก็ พ่นใหม่ครับ แต่ไม่เสียศูนย์นะครับรถขี่งานใช้งานได้สบายครับปกติครับผม ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ขี่ใช้งานสบายสบายเลยครับ ไม่ไม่ได้เสียศูนย์นะครับ โช้คมันก็ซื้อมาสมัยครับเป็นโช้คที่เตี้ยครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องทำอะไรมากครับไม่ต้องแต่งอะไรมากมายครับผมเพราะว่า เป็นรถเดิมๆครับ ใส่ลูกแค่ลูกห้าสิบสองจุดสี่ครับผมไม่ถึงห้าสามครับ ห้าสองจุดสี่ลูกเวฟ ร้อยยี่สิบห้าหรือว่าคลิกร้อยยี่สิบห้า standard ครับ ห้าสิบสองจุดสี่ครับ ทุกอย่างครบครับปากกานามีครับ พร้อมใช้งานครับผมผมก็ขี่เข้าในเมืองอยู่ครับขี่เข้าในเมืองไปวิ่งอะไรครับ แต่ตอนนี้มันอยากบอกขายครับจะเอาเงินไปดาวคันใหม่ครับผมอยากได้ พี ซี เอ็กซ์ อยากได้ เอ็ม Max อะไรไปอย่างนั้นครับแล้วแต่มันครับทำงานหา อ่าของมันเองครับผมทำงาน ใช้ ซื้อของมันเองครับ ใครสนใจก็ ทักมาสอบถามได้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรศัพท์ไว้ หน้าคลิปครับผม รถอยู่ที่จังหวัดอุดรครับ ภายในอยู่ในจังหวัดอุดรส่งฟรีครับผม รถสภาพนี้ ผมขายในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับผม ใครที่ ให้ไปส่งถึงบ้านก็ยินดีไปส่งครับผม หนึ่งหมื่นหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทอ่ารถที่ถ้าอยู่ในจังหวัดอุดรส่งฟรีครับผม ถ้าอยู่จังหวัดอื่นไกลๆก็ ค่อยว่ากันอีกทีครับผมค่อยคุยกันอีกทีนึงครับ เป็นรถที่พร้อมใช้งานสวยๆแบบวัยรุ่นครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับผมฟังเสียงครับ เครื่องเงียบๆครับผม เงียบๆเลยครับ เดิมๆครับ แค่ว่าใส่ลูกห้าสิบสองจุดสี่ครับ ไม่มีควันนะครับ ไฟหน้าออกครับ ไฟเลี้ยวครับเห็นไหมครับ ไฟเลี้ยวมันค่อนข้างจะกระพริบเร็วครับมันใส่อะไรเข้าไปก็ไม่รู้แต่ผมไม่ได้ทำให้ครับผมมันทำเองครับ อยู่ข้างหลังครับ มันตัวอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ รถไฟรุ่นครับผมออกครับ อย่างนี้ ไปต่อสภาพผ่านนะครับผม ไฟเบรกออกไหม ไฟเบรกไม่ออกครับผมเดี๋ยวก็ผมจะถอดดูไฟเบรกครับดูหลอดไฟเบรกหลอดไฟท้ายน่าจะขาดครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวไม่แน่ครับผมอาจจะ ถอดพวกนี้ออกครับไฟที่มันต่อไว้นะครับทำมันเป็นเดิมๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำครับผม จะทำให้เดิมๆครับจะทำให้ให้กระพริบแบบแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะทำให้กลายเป็นรถเดิมๆครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ดูครับเพิ่งดูเมื่อกี้นี่เหมือนพร้อมกันนะครับ ไฟท้ายก็กระพริบครับ เดี๋ยวผมจะถอดทำให้มันเดิมๆครับผม วิ่งดีแน่นอนครับผม ใส่สเตอร์หน้าสิบห้าครับ หลังน่าจะสาม สามสองหรือสามสี่นี่แหละครับ โซ่ สี่สองศูนย์ครับสเตอร์หน้าสเตอร์หน้าเป็นสี่หนึ่งห้าครับ สวยๆครับผม ยางใหม่ครับ ยางดอก ใหม่ๆครับผม พร้อมใช้งานเลยครับพร้อมใช้งานยาวๆเลยครับผม หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับผม เล่มโอนภาษีหกเก้าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะจัดการระบบไฟเลี้ยวมันครับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกครับผมไฟเลี้ยวท้ายแล้วก็ไฟเบรกครับเพราะมันกระพริบเร็วเกินไปครับ ดูแล้วไม่ไม่โอเคครับผม สนใจก็โทรมาเลยครับ จะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับ หรือจะทักข้อความ อ่าทักคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปก็ได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ใครสนใจอย่าช้าครับผม หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับ พร้อมใช้งานสวยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ